กูหนูก่อน ตู้ฉีดยาไหมครับ
อืม
ไข้ไหนนะเปลี่ยนไข้ได้ครับ สีตรงนี้
โอ้สีแดงแสดงว่าไข้เยอะนะไข้สูงนะ
ถ้าสีเขียวล่ะ
สีเขียวสีเขียวก็ไข้นิดหน่อย อ้าวไข้เยอะเลยเหรอลูก
พักผ่อนที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาใหม่ก็ได้
อ๋อครับหมอ หมีภูมาแล้วหมอวันนั้นมาตรวจอาการกับหมอหมอบอก
ดีขึ้นหรือยังครับ
ดีขึ้นนิดหน่อยครับหมอ
โอ้
เป็นไงมั่งครับหมอ
20เท่าไหร่